กลับมาพบกับ Rapake อีกแล้วนะครับ ห่างหายไปอย่างยาวนานมากสำหรับรายการชำแหละโทรศัพท์ ซึ่ง Rapake ก็ขี้เกียจทำอะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรขี้เกียจง่ายเหลือเกิน แต่เมื่อ Rapake ได้ดูรายการของ ช่องต่างๆ อาทิสเต็ปกิ๊กกูแซก แบไตคุณซี คุณเฟื่อง Rapake ก็มีแรงบันดาลใจที่จะฮึดกลับมาทำรายการ ชำแหละโทรศัพท์ต่อครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องที่ Rapake จะมารีวิวของรุ่น iPhone SE 2020 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ออกมาได้ไม่นาน ประมาณ 1 ปีที่แล้วครับ แต่รุ่นนี้มันมีดีหลายอย่าง แล้วก็ข้อไม่ดีก็มีนะครับ ซึ่ง Rapake ก็เอามาเล่นสักพักหนึ่งแล้ว Rapake ก็ รู้สึกจะชื่นชอบมันมากอะครับ ซึ่ง มันเป็นรุ่นที่เขาว่า เป็นรุ่นเรียกแขกของชาว Android ให้หันมาเล่น iPhone iOS อะครับ เรียกแขกนั่นเองรุ่นนี้ ซึ่ง Rapake ว่า มันสามารถที่จะเชิญชวนให้ชาว Android มาเล่น iPhone ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะราคาของมันก็ไม่แพง ทั้งตอนเปิดตัว หมื่นกลางๆ และตอนนี้มันก็ไม่ถึงหมื่นแล้วนะครับสำหรับรุ่น 64 กิกเนี่ยครับ มือ 2 ก็ประมาณอยู่ 8-9 พันนะฮะ ซึ่ง ก็ซื้อหามาใช้ได้ไม่ยาก รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ อ้ออย่าลืมบอกไปว่าเทปนี้ Rapake ใช้ iPhone SE 2020 64 กิกถ่ายเลยนะครับ เพื่อความสมจริงของ คลิปนี้ครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ สเปคของมันก็เป็นจอเจนเก่าครับ จอเล็ก แล้วจอเจนเก่านี่ก็จอ 16:9 แล้วก็ ความกว้างก็ 4.7 นิ้ว แล้วก็ detail ของมันแต่มันมีนี่นะฮะ มันมี two-tone ด้วยทำให้มิติของสี Rapake คิดว่ามันดีกว่ารุ่น 6 6S 7 นะครับ มันก็ในระดับเดียวกับความละเอียด iPhone 8 นั่นเองอะครับ ซึ่ง Rapake อะชื่นชอบมันมาก ตรง CPU ของมันน่ะ Bionic A13 มันเร็วแรงมากอะรุ่นนี้เล่นเกมระดับสูงอะ ปรับได้ระดับสูงเกมหนักๆ PUBG ROV PES 2021 เล่นปรับระดับสูงไปได้เลยครับ เสียดายมันจอเล็กไปหน่อยเลยไม่สะใจแต่ Rapake คิดว่ามันพกพาไปถ่ายงานถ่ายอะไรได้สะดวกเลย แล้วก็ ตอนนอนน่ะเราก็เอามันมาดูมันนอนดูนอนเล่นเกมได้ด้วยซึ่งมันมีประโยชน์มากเลยนะครับ รุ่นนี้ Rapake ชื่นชอบมันตรงที่ กล้องของมันน่ะ detail มันดีมากอะ คมละเอียด ชัตเตอร์ไว แล้วก็ คมแม่นโฟกัสก็ โหดสัตว์เลยฮะโฟกัสของมันดีเยี่ยมเหนียวหนึบจับแม่นเลยครับ Rapake ก็แนะนำให้ ไปซื้อรุ่นนี้เลยครับสำหรับชาว Android ที่ไม่เคยจับของ iPhone มาก่อน Rapake ให้เริ่มรุ่นนี้ก็ได้นะครับเพราะราคามันไม่แพงแต่ Rapake ไทยนี่ก็64 กิก ในท้ายคลิป Rapake ก็จะเอาวิดีโอที่ถ่ายด้วย อัตรา frame rate 1080p 60 frame rate ทั้งกล้องหน้า และกล้องหลังแต่กล้องหน้ามันถ่ายได้ 1080p 30 frame rate จะถ่ายมาให้ดูแล้วก็ ถ่ายรูปถ่าย portrait ต่างๆหน้าชัดหลังเบลอก็จะเอามาให้ลงในท้ายคลิปด้วยครับรับรองว่าจะถูกใจแฟนๆทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ Rapake แนะนำซื้อเลยครับ คุ้มจริงๆ iPhone SE 2020 คุ้มจริงๆคุ้มยิ่งกว่าแฟตปลาทองอีกครับเชิญชวนมาซื้อเลย iPhone SE 2020 โจ ซื้อเลยซื้อเลย iPhone SE 2020 โจใช้ดีถูกใจแน่นอนไอ้ยะใช่ใช่โจ iPhone SE 2020 สวัสดีครับวันนี้ก็มาทดสอบวิดีโอกล้องหลัง ในระดับ Full HD 60 frame rate ของ iPhone SE 2020 มาดูซิว่าจะ smooth ไหลลื่นขนาดไหน Rapake ก็เดินไปถ่ายไปนะครับ ครับค่อยๆเดินแพนกล้องไปนะฮะ ครับนี่ก็อยู่ในภายห้าง บิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ มาทดสอบการรีวิววิดีโอกล้องหลังอยู่ ค่อยๆเดิน แพนกล้อง ให้กว้างๆ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทดสอบวิดีโอกล้องหน้าของ iPhone SE 2020 นะครับ ในระบบ Full HD 30 frame rate มาดูซิว่าจะนิ่ง smooth กริบขนาดไหน มาชมกันครับ Rapake ก็เดินไปถ่ายไปนะครับ ในวิดีโอกล้องหน้า ก็พยายามเคลื่อนไหว ต่างๆนะฮะ นี่นะครับ เดินมาแล้ว โอเค